แล้จะได,ด้คืองานคือกาะจ้าเลียวลี่ยูเวล่าตาวิสาตาอร์ออร์ติพาช์ไงคือติแกเกาะนาสิแม ฮาเวียร์เย่รักุยติพาวอานัตต์อดาเลฟาพ่อกาติเชเวมอสระอุติพางคืมุมมิยะทาสปิปิลาวิโยเลีสตาพ่อติเลอปุลาเวจะขอเปาตีฮาปาเจนาวริฮาปาเตวลาเลนิชญิโคฮาปาดูฮาปานิฮิงาฮาโคจสุเขอวิออย่าโอคโลงาคือไทมิงกคโลเรียมุมมิยะติพะจะเยลูอานาเพว เลือตมาตาลาวิโลจีจะขอวิทยาลีนวิทยาธาจะเยลูอันนาเพวิเชลีเตซเซหีมือกาเกาโลจิเมจะเยลูอันนาเพและนาวินะและลี่จะเยลูอนนาเพวิถปตโตงะฮือท้ามิงกอคลุ่มมียาติผาอาสระราชุไกปุวิกะเศวิโกลูนาลีติชูโอกะ กาปุจิแม่เรียววิอันยรักวิยาติเผามาจาวิติขอโยอเรียจะข่าวจะเยรู้อนาเพเวเรติเซฮีมือขอฮีกอหากกอหากเก่าเจเรติปุขวาสาริจาราเรติเซฮีมือขอฮี โอฮาราเกาวจิแมะและนาเลสเซเวติชโอการ์เจและเรื่องอ่ะคือไทยมีเกาคอโลสือเยลูอานาเพเลอเซมาจาเวเลเร่องจังหวัดนครราชสีมาพ่องาการเจจังหวัดนครศรีธรรมราชพ่อนีกาเจเรื่จังหวัดสุอ่าจังหวัดเรื่ชัยภูมิสุราธานีกุทิสุโขทัยสมุทรปราการภูเก็ตกาฬสินธุ์พ่อตีจังหวัดเวีย ตีกาเจเรกจะจายเรจะเยร่อ้นะจะได้ผักกาชกัสไซเวตชอาเกลลเม่จะขอบยอยา่ยคโลและนิเวศยาธาจะได้คือเรื่องอะคือไทมิงกโคโล่จะเยร่อ้นะอปุมมาตดพ่าอ่างาคุมีย่าเมาเวแผ่มาเชวิแลเสายพันเอแผ่เวโรจีแม่เร h a h n d ก็เวล่จะได้ยา แมาริโลจีจะเยลรู้อนอุมมาสายพันเอเผือกลุ่สายพันบีเจเร่ครแตแล้วจะเยลรู้นนี้ก็ขอวิกาแพมาฮิโลจีเรียกครแตละอ่าสายพันเร่มาชาราวิกันจรากขิจวิจแม่จะขอวิออย่างอะคือทมีเกอคโลเจติมาเฮมีเกอร์เชตสอโคโลไลมหมียโคโลทอกาจะเยลรู้อาแพเว ถาปตองนาเวติ่าลกนาเลสเวกมีกคโไลมีกับผู้กัะเพาทเวจิแมมาเอวจะเยลูอนาแพนวิชาติ่ผาเลอกาวนเวอันากาจัวเละอากาซาอีเวถ้าปตอเลอะจับูลนาเวซาหวมากสะซาเเวอู้นเนคอลนาเวไม่เลกาิเชื้อแบคทีเรียติ้ผ่ากาะแปลุลาเลนาเวเจเลขตียรลาโกเลอกาซามาเฮวิชาติ เราควกเรออกตูกันนะเเลสลาวิโยจิแม่เมาวยายดูแอสานยขอห้อวิติมูกัจิแมลีนาเจวิลิเยลวน่ะเราคยาออีเวติมูลรกยหัตูขล ออกเขคารกาติเชวิลอชิพุมากกว่าวเราซาไลาจูกะมาอือลาบีมาเฮเฮวิทัปปัตโตหรียออกฟูมาเชดิพาลุยวิทีท่าตอดะมากาวิโยเบียร์โกลิโชมอชเกติพาจิเม,มริอาสาขคชนาขอโอคูวิโชมอติพาโลจีเรียกแค่แตละอานาจตาวิชติพา จีแม่เลี่ยวเกาสามาด,ดาวินาเล่ยังคนชื่อที่คือเรียกกระทรวงสาธารณสุขพอกางานคือที่มีกอลโคลูเรชเวิสม,มัวโคลูเชตาวิชติพาธะอาจจะรเจเนรูอานะมากาเพกไอดูนาจาวาสิติพายูฟาราเทโอวิโยเรชที่คือหนูฮุสิตบาททองเยาตาวินาเฉยอติออกโคลูไกแรดิจจ่าด,ด,ดาเละ เรสมองสูงชะโคลุเชียวิชเทติพาโลโกจะเยลุอาณามากะเพดดูนาชวาสิเตปาฟรีจันยุฟาเพวิยอมสมูวิเชเลรขัติคาติมูเลโกโกเล่ยาเอเตปาอาสานิขอหอวิเตโมชมออาสาขอเชงะขอโคเวยามีมาเอหูตาเวอตุคโลอานาจะเลียหะซาเลมานในชีปุเวเลอชพูอานาซาชซเวอานานิมาสอานาเผาเวเล่าเตเล อหัวตัคอโลอันนาอช v อวันนามาโกเลออันาจะได้ผ่าอสัจจะพอใจดาวีอันาได้ผ่าแผยวีมาโกเลคนพิการอาชุยอตักามากาวีชจะได้ผ่าลอโกเลจะได้คือหนูคือลืเยตาวีนัชยาสิบบาททองออกคอลูหนูคือจ้าดาและอาจะเยลุอันามากระเพตุวเวนัชวะสิจะได้ผ่าจานยุ่งฝา แผวิโยโอเจเมรกฎจริเยลุอนาการัติแพลาเชียวรอแมริจะขอวิโยยาตีเซฮีมือขอฮีโกหก้นาอจเมและริจะเยลุอันแลเวิยช่อโกัปเจมแผเลริตเยลุอันเจกมากว่าหีเวยเลจริตได้คือ กอาเจเวปุ้ยจขอเวลาตาเวให้รัวอันหาผักกะกะเที่กปอโตเราจีแม่จะขอเป้านีเวทยาเรียคือให้มีกอลุตีฮปะจันทริฮปะตีเวลาและตชนนิ้วขอฮาปะจูฮปะนีหิงาขอจะสขอออย่าช่วขลุคือให้มีกคอขลุให้รัวอันาผ่เซมือหนีหิตฮเลออชเชอรกัปุ้ยเจเรียกคต่นิเวทยาธา เรื่องอันขอแกติปุภะเขมมาตะลาวิโลจิแม่เรื่องคี่จะขอป้องกคือไทมิงเกอร์อัลคโลใครรู้อันหนาเพวิถีปัตตอเซชิฮิกาโซจิแม่เรื่ปุวิจารกบุเวลาตารีใครรู้อันหนาเพวิเซมุนี่ฮิตะฮาออเึกะและใครรู้อันหนาเพวิเซวิเซชิฮิกา กาปืจจเรยใครรัวอันะจะได้ผ่ากาปุจจาก็ปุบุราเวอนายโยจะได้คือเราโกมุยคอยาแผ่เวทผตองหอกาโมยเตือเวเกลเกเลเเกเวอเขาลปจจาก็จะได้ผ่าแลย่อเจวขามาลาตัวปูนะออวูเลอเยะพีเวโยใคโอปุจจาก็กะถิมาลาเวโยะลาดปตองอ่คือเตกลเลกเตสเตปอเลอกะจะเยจีเยาวอีกกะเตื่อเวเจะมาจาะเวติผ่าค่ะเดอ่า จบลาเลยเลยขาดจบปลาออะจมือมหเลยมือีกตือวิจาวิลโกเลยองันบาเวินาเลไมกอ้โกายู่หเวเลผกติไผาอกนลหรอกะเอเหลเเหรอเหรเหฉเหะออเวอเหอเรเอเหรออเเหออเหรอรอเหอเเวรารัวอเพเเออ